วันนี้จะคุยเกี่ยวกับคำว่าห่า ห่ามีความหมายได้หลายนัย ห่าคือผีร้ายทำลายสิ้น ห่าระบาดฆ่าชีวาเรียกห่ากิน โรคระบาดทั่วทุกถิ่นเรียกห่าลง ฝนหนึ่งห่าคือน้ำฝนหล่นเต็มบาท ใช้เป็นมาตรวัดน้ำตามประสงค์ โดยนำบาตรขนาดกลางวางตั้งตรง เมื่อฝนลง นำบาตรไว้นอกชายคา เพราะนั้นคำว่าห่านี้ฟังฟังดูแล้วก็อาจจะมีความหมายในทางไม่ดีก็ คิดหลายคนก็คิดกันไปเป็นเช่นนั้น แต่จริงๆแล้วห่านี้ก็มีความหมายได้หลายนัยยะ ทีนี้ประการที่หนึ่งคือห่าเนี่ยหมายถึงโรคระบาด หมายถึงผีโบราณเขาเรียกว่าเป็นผีร้ายทำลายสิ้นเป็นโรคระบาด ซึ่งก็หมายถึงโรคอหิวาตกโรคและกาฬโรค หากว่าโรคนี้เกิดระบาดขึ้นมาแล้วคนตายเป็นจำนวนมาก อันนั้นเขาเรียกกันว่าห่ากิน ประการที่สอง ถ้าโรคนี้มันระบาดไปทั่ว มีทั้งคนเจ็บคนเป็นคนตาย เขาเรียกกันว่าห่าลง ความหมายที่สามคือ หมายถึงสิ่งของต่างๆที่มันตกหรือหล่นลงมาจากบนฟ้า เขาก็เรียกกันว่าห่า เช่นฝนตกลงมาห่าใหญ่ หรือ เครื่องบินทิ้งระเบิดลงมา ราวกับห่าฝน อย่างนี้เขาก็เรียกกันว่าห่า ส่วนความหมายตามนัยยะอีกโดยปริยายอีกประการหนึ่งก็คือคำว่าห่าเนี่ยหมายถึงมากันเป็นจำนวนมาก เช่น งานเลี้ยงมีคนมากันเป็นจำนวนมากอย่างกับห่าลงอย่างนี้เป็นต้น คำว่าห่านี้ถ้าหากว่าเป็นการหมายถึงฝนที่ตกลงมาเป็นห่าหาแล้ว โบราณเขาจะนำเอาบาตรขนาดกลางไปตั้งไว้กลางแจ้ง แล้วเมื่อฝนตกลงมาเต็มบาตรนั่นจึงเรียกว่าฝนหนึ่งห่า เพราะนั้นวันนี้เรื่องของคำว่าห่าเนี่ยฟังดูแล้วก็ไม่ค่อยจะเพราะ แต่จริงๆแล้ว โดยทั่วไป ปัจจุบันนี้เราก็มักจะใช้กันในทางที่ไม่ค่อยดี เช่นเรียกกันว่าถ้าหากว่ามีคำว่าหาปนอยู่แล้ว เช่นไอหาอีหา หารากหากิน อะไรทำนองนี้ก็เรียกกันเป็นไปในทำนองที่ไม่ดี วันนี้ก็จึงนำเรื่องห่ามาพูดกันหลายนัยยะ แต่นัยยะที่ต้องการจะเน้นในวันนี้ก็หมายถึงว่าฝนหนึ่งห่านั้น คือฝนที่ตกลงมาเต็มบาทขนาดกลาง แล้วก็ตั้งบาทไว้กลางแจ้ง อย่างนี้เขาเรียกว่าฝนหนึ่งห่า วันนี้ก็ขอจบเพียงแค่นี้ด้วยความปรารถนาดีจากรองศาสตราจารย์ยนต์ชุ่มจิต ข้าราชการบำนาญ มหาวิทยาลัยราชภัฏหมู่บ้านจบึงจังหวัดราชบุรี